จรวดงานอีเวนต์ครั้งใหญ่ของ Apple ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า จะเปิดเผยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกอุปกรณ์ดิจิทัล แม้ว่า iPhone สิบเจ็ด Series ที่เปิดตัวเมื่อต้นเดือนกันยายนจะยังคงเป็นหัวข้อหลัก แต่กระแสการคาดการณ์ว่า Apple จะจัดงานพิเศษในช่วงปลายปีนี้ได้ร้อนแรงขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะการอัปเดตไลน์ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Mac และ iPad ซึ่งถือเป็นสัญญาณเตือนให้เราต้องไม่พลาดโอกาสในการชมเทคโนโลยีระดับพรีเมียมที่จะมาถึง ป้ายเตือนแต่ที่น่าสนใจที่สุดคือการมาถึงของชิป M ห้า ที่จะเปลี่ยนความรู้สึกของผู้ใช้ในแง่ของประสิทธิภาพและประสบการณ์การใช้งานอย่างสิ้นเชิงแม้จะมีข่าวลือที่บอกว่า Apple อาจสลับรูปแบบการเปิดตัวระหว่างงานอีเวนต์และข่าวประชาสัมพันธ์แต่สถิติในอดีตแสดงให้เห็นว่าการเปิดตัวในเดือนตุลาคมมักจะเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอทำให้มีความน่าเชื่อถือ สูงที่งานอีเวนต์ครั้งนี้จะเป็นจริง หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมตามรายงานจากมาร์คเกิร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีระบุว่าผลิตภัณฑ์ที่คาดหวังจะปรากฏในงานรวมถึง iPad Pro รุ่นใหม่ เตรียมเปิดตัวด้วยชิป M ห้า พร้อมกล้องหน้า สอง ตัว เพื่อรองรับการใช้งานในทุกมุมมอง Vision Pro Upgrade ปรับปรุงชิปเป็น เอ็ม สี่ M ห้า และเพิ่มตัวเลือกสีใหม่ Space Black Apple TV รุ่นใหม่ ใช้ชิป เอ สิบเจ็ด Pro เพื่อสนับสนุนฟีเจอร์ Siri ที่เร็วขึ้น HomePod mini อัปเกรดชิป เอส เก้า และเพิ่มความสามารถในการติดตามตำแหน่ง AirTag รุ่นที่ สอง ระยะติดตามไกลขึ้น สาม เท่า และมีลำโพงป้องกันการงัดแงะ MacBook Pro Studio Display รุ่นใหม่ที่เน้นการออกแบบบางลงและจอที่สัมผัส ใบหน้ากำลังครุ่นคิดแต่ที่น่าคิดคือชิป M ห้า ที่จะมาถึงนี้จะตอบโจทย์ทุกคน หรือมีข้อจำกัดที่ผู้ใช้ควรรู้ คุณคิดว่าเราจะต้องรอจนกว่ารุ่นถัดไปหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เลย ใบหน้ากำลังครุ่นคิด